ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับท่านชายเทอร์โบแม็ก เทอร์โบแม็กปลุกความเป็นชาย
ในตัวคุณ
ในตัวคุณ
ใช่คะ
แต่จริงๆแอบชื่นชมอืม
คือทิวอะยังอยู่ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเรายังมีฮอร์โมนเพศชายเรา
อ่ะโอเค
อ่า
ยังรู้สึกกระชุ่มกระชวยเห็นคุณ
ถูกต้องครับ
อ่า
แนทมานั่งอยู่ตรงนี้เห็น
ค่ะ
อืม
พี่แนทนั่งอยู่ตรงนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ละ
ถูก
ค่ะ
ได้ละมีเวลาละมันตื่นเต้นละแต่บางคนเขามีปัญหาที่แบบไม่ใส่อะไรเดินมาก็ยังโอ้ยอย่างนี้เลยอะ
ต้อง โอ้ ถูกต้อง จริงๆไม่ว่าจะเป็นบางคนนะครับที่เราได้ได้ถามมาไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายที่อายุเยอะหรือเดี๋ยวนี้มีปัญหานะสำหรับคนที่อายุน้อยๆเนี่ยยี่สิบต้นๆก็มีปัญหาแล้วในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศที่รู้สึกว่ามันดูไม่กระปรี้กระเปร่าสืบเนื่องจากเรื่องของสภาวะความเครียดนะครับต่างๆที่เราต้องเจอมลพิษต่างๆรวมไปถึงบางคนเนี่ยชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์มันอาจจะไม่เกื้อหนุนทำให้สมรรถภาพของเขาเนี่ยดูเสื่อมลง
ค่ะ อืม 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 ถูกต้องค่ะ อืม
ใช
ถูกต้องค่ะแม้กระทั่งนะคะบางคนนะคะทำงานออฟฟิศ
อืม่ ครับ ครับ
นะคะมันก็ส่งผลต่อในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ
อืม
อืม
เพราะว่าจริงๆอ่ะเวลาหนุ่มออฟฟิศหรือสาว
อืม
ครับ
ออฟฟิศเนี่ยจะนั่งใช้คอมพิวเตอร์
ครับ
หนักมากแล้วก็เรื่องของกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ร่างกายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม โอ้
อืม
มันมีนะบางทีถึงขนาดว่าเป็นเหน็บชาเป็นมือล็อก
ครับ อืม
เฮ้ยมันเกี่ยวขนาดนั้นเลยเหรอคะแนท
เป็นอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะเพราะว่าเคยสังเกตไหมเวลาเรานอนเอ่อเล่นโทรศัพท์นานๆ
เออ ครับ ครับ
อืม
ก็จะกลายเป็นว่าเหมือนกล้ามเนื้ออ่อน
โอ้โห
ถ้าหากใครมีปัญหาเกี่ยว
แรง
ครับ
กับเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ถูก
ค่ะ
วันนี้คุณแนทมาทั้งที
ต้อง โอ้โ
ค่ะ
เขาก็มีของดีๆมาแนะนำหนุ่มๆทุกคนนะคะรวมไปถึงสาวๆด้วยเพราะว่าจริงๆปัญหาเรื่องสุขภาพทางเพศเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของผู้ชายอย่างเดียวนะ
ห ครับ อ่า ถูกต้องครับ
อืม
เพราะมันเป็นปัญหาสำหรับคู่รักและครอบครัว
อ่
ถูกต้อง
บางครอบครัวพอไม่ทำการบ้านปุ๊บอ้าวทีนี้พังพินาศหมดเลยค่ะ
า ครับ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับเทอร์โบแม็กคุณผู้ชม
อ่า
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยปลอดภัยมากๆเลยเพราะว่าเขาได้ทั้งอย.
ครับ อืม
อืม
ครับ
ฮาลาลนี่ทานกันได้ทั่วประเทศเลยนะคะไม่
อ่า
ค่ะ
ว่าคุณจะเป็นพี่น้องชาวอิสลามก็สามารถทานได้
อ่า
ถูกต้องครับ
มีอย.
อืม
ด้วย จีเอ็ม
ค่ะ
พีมีทุกอย่างการันตีและความปลอดภัยนี้รวมถึงการันตีว่าสามารถทานได้อย่างปลอดภัยและเห็นผลจริงเพราะว่าเขาขายมานานถึงสิบปีแล้วอะ
ครับ โอ้โหบอกเลยฮะสิบปีเนี่ยเป็นเครื่องการันตีอยู่แล้วนะฮะว่าคุณภาพของเขาดีขนาดไหนแล้วคุณผู้ชายทั่วประเทศไทยเนี่ยเขาไว้วางใจเทอร์โบแม็กให้เป็นตัวช่วยที่ดีที่เสริมสร้างให้ตัวเองดูฟิตขึ้น
โห ค่ะ